สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr.K กับวันนี้ครับข่าวสารของกาชาอนาคตนะครับได้มานะครับกาชาของ Treasure Map ครับประจำกลางเดือนนี้ครับข่าวสารได้มานะครับ ซึ่งรอบนี้ครับก็จะมีตัวละครใหม่มาถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นโคบี้นะครับ6ดาว แล้วก็คุซัน5ดาว กราฟ5ดาวครับ นี่คือกราฟนะ ด้านซ้ายมือนี่คือกราฟนะครับ <laughs> เป็นกราฟร่างหนุ่มนะครับหนุ่มแบบโคตรหนุ่มเลยนะ ร่างเนี้ยเราไม่เคยเห็นในเกมมาก่อนนะครับ หรือในอนิเมะมังงะก็ตาม เราเคยเห็นแค่แวบเดียวนะ นี่คือเป็นกราฟร่างหนุ่ม แล้วก็คูซันร่างหนุ่ม แล้วก็โคบี้คุงร่างอาที่ต่อยเกาะนะครับ6ดาวนะ นี่คือกาชาของอนาคตนะ ที่จะมาของจริงนะครับ คือวันที่ 13 นี้ 10 โมงเช้านะครับ นี่คือกาชาของ Treasure Map นะ ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาดู skill กันเนาะแต่ขอบอกก่อนนะครับว่า skill ของเจ้าโคบี้เนี่ย สามารถเล่นกับกราฟได้ กราฟของกาชาใหม่อยู่ไหนวะ เนี่ย สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ เล่นด้วยกันได้เลยอ่ะคือมันจะมีผลลัพธ์ของที่ว่าถ้าหากมีการ buff heal เลือดตอนจบ turn เท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถเล่น combo ด้วยกันได้นะ ของกราฟร่างใหม่กับไอ้เจ้านี้ด้วย พวกกลุ่มดาบแล้วก็โคบี้ใหม่เนี่ยเล่นด้วยกันได้ดีนะมาดู skill กันเลยครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็แนะนำร้านของ Zombie Lust นะครับ ร้านขาย ID ดองเพชรนะครับ หลากหลายเกมเนาะก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ Bleach Brave Soul นะครับแล้วก็ Ball Legend Black Clover Solo Leveling นะครับ แล้วก็เกมเรานะครับของเกม One Piece Treasure Cruise นะ ก็สามารถมาหาซื้อ ID ดองเพชรกันได้เนาะราคาไม่แพงครับ แถมมีแบบสุ่มนะครับ สุ่มแบบ10เพชรนะ ซึ่งผมเคยสุ่มได้นะครับ สุ่มไม่ยาก ลองเข้ามาสุ่มเข้ามาซื้อกันได้ครับ ซึ่งลิงก์ร้านค้านะครับอยู่ใต้คลิปนะ หรือคุณสามารถ search ใน Google พิมพ์คำว่า Zombie Rush ก็มีขึ้นด้วยเหมือนกันครับ ร้านของ Zombie Rush ครับ เรามาเริ่มต้นดูกันจากโคบี้คุงนะครับ6ดาว
破壊する。できなきゃみんな死ぬ。僕のせいで人が死ぬ。
ก็ดูสวยงามดีนะเป็นโคบี้คุงแบบว่าปล่อยหมัดนะครับ
破壊する。できなきゃみんな死ぬ。
เป็นฮาคิโคตรเท่นะ
僕のせいで
นี่เป็นโคบี้คุงตัวที่2เนาะของเกมนะครับ
人が死ぬ。
ของ6ดาวนะ skill ครับมาดูกันเลย ก็โคบี้คุงนะครับ ก็เป็นตัวละครของรูปแบบสีเหลือง super class สายหมัด แล้วก็ Final Trap นะครับ กัปตันก็คือ ลดเวลาไม้ตายทั้งหมด1 turn สายหมัด ลูกศร กระดาษจด เพิ่มโจมตี 5.25 เท่า เพิ่มเลือด 1.25 เท่า แก้วเหลือง TND เป็นแก้วตรงสีของทีม ถึกขึ้น 5% ถ้าหากมีการกางอาณาเขตของสายหมัดขึ้นมา จะสามารถเพิ่มโจมตีกับสายหมัดเพิ่มขึ้นกลายเป็น 6 เท่าได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากนะครับมีลูกเรือ ใช้ skill ของการกางอาณาเขตขึ้นมานะครับ ลูกเรือหรือตัวเองก็ตาม มีการใช้งานของการกางอาณาเขตขึ้นมา ซึ่งการกางอาณาเขตนี้ไม่จำกัดว่าจะเป็นสายอะไรก็ได้ คือจะเป็นสายดาบสายธงก็ได้ แต่ส่วนข้างต้นที่ว่าเพิ่มโจมตีให้กับสายหมัดเป็น 6 เท่านั้น จะต้องเป็นการกางอาณาเขตของสายหมัดเท่านั้น สายหมัดถึงจะเพิ่มขึ้น 6 เท่า ส่วนข้างล่างนี่คือจะกางอาณาเขตโดยใครก็ได้ จะเป็นสายอะไรก็ได้ จะมีการนะครับ buff heal เลือดตอนจบ turn ให้ 6,000 7 turn แล้วก็จะมีการล้างของปิดไม้ตาย โซ่ทั้งหมดได้ 6 turn ซึ่งผลลัพธ์นี้ของการล้าง buff ของการ buff heal เลือดนี้ จะออกมาแค่ 2 ครั้งนะครับ ต่อการเล่น 1 รอบนะ ก็เป็นตัวละครที่โอเคอยู่นะกัปตันเนี่ยโอเคนะครับเพราะเพิ่ม damage ถึง 6 เท่าเนี่ย ถ้าหากมีการกางอาณาเขตของสายหมัดถือว่าแรงนะ แรงกับตัวละครธรรมดาอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ limited แรงมากนะครับแถมมีการล้าง buff ด้วยล้าง buff ถึง 6 turn 2 อย่าง heal เลือดตอนจบ turn ได้ด้วยถึง 7 turn นะครับ กัปตันดูดีอยู่นะ ส่วน skill ไม้ตายก็คือ จะทำ damage 150 เท่าใส่ทั้งหมดแบบทะลุกรอบป้องกัน สายหมัด ลูกศร กระดาษจด buff เอฟเฟกต์แก้วให้ 2.75 เท่าให้ 2 turn ถ้าหากโคบี้คุงเป็นกัปตันหรือเพื่อนกัปตัน จะมีการกางอาณาเขตของสายหมัดให้2 turn ซึ่งอาณาเขตนี้สายหมัดจะตีแรงขึ้น 1.5 เท่า ถึกขึ้น 25% นะครับ อยู่ 2 turn นะ อาณาเขตนี้ครับ combo ก็คือว่าให้โคบี้คุงนั้นเป็นกัปตันหรือเพื่อนกัปตันก็ได้ และกดไม้ตายไป ก็จะมีการกางอาณาเขตของสายหมัดขึ้นมา เมื่อการกางอาณาเขตของสายหมัดปุ๊บ ก็จะมีผลลัพธ์ก็คือว่าหมัดโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 6 เท่า แถมมีการ buff heal เลือดตอนจบ turn 7 turn ล้าง buff 2 อย่าง 6 turn ด้วยนะ combo คือกดไม้ตายปุ๊บ ผลลัพธ์ก็มีออกมานะครับ แล้วก็ จะมีการนะครับลด cooldown ของ skill ไม้ตายทั้งหมดให้ 1 turn เพิ่มความแรงของ buff เอฟเฟกต์แก้วให้อีก 0.25 เท่านะครับ ก็จากเดิมอยู่ที่ 2.75 เพิ่มไปอีกก็รวมกันกลายเป็น 3 เท่านะครับ 2 turn เลยนะ แล้วก็ถ้าหากโคบี้คุงนี้เป็นลูกเรือ ก็จะมีการล้างของปิดไม้ตาย โซ่ 6 turn นะครับ เพิ่ม turn ของ buff เอฟเฟกต์แก้วให้อีก 1 turn นะครับล้างของเกราะสีทองด้วยอีก 2 turn นะ ก็คือว่าถ้าหากเป็นกัปตันเนี่ย skill หนึ่ง เป็นลูกเรือก็ skill หนึ่ง เป็นกัปตันกางอาณาเขตได้ เพิ่มความแรง buff เอฟเฟกต์แก้วได้ เป็นลูกเรือล้าง debuff ได้ล้างเกราะสีทองได้นะครับ ก็ มันค่อนข้างจะดูยืดหยุ่นนะ เล่นเป็นกัปตันก็ buff แรง เป็นลูกเรือก็ล้าง buff ดี น่าสนใจนะครับ ตัวนี้น่าสนใจดีนะ แล้วก็ถ้าหากเรา เป็นกัปตัน ใช่ ถ้าหากเราเป็นกัปตัน เราก็มีสิทธิ์ล้าง buff ได้ด้วย เพราะเป็นผลจาก skill ของกัปตันเนาะพอแค่มีการกางอาณาเขตปุ๊บ ก็มีการล้าง buff ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นได้ทั้งลูกเรือก็ดี กัปตันก็ถือว่าแจ่มดูดีนะ ส่วน skill ติดตัวนั้นก็จะมีว่าตัวเองสามารถกันปิดไม้ตายได้ 6 turn นะครับ แล้วก็ถ้าหากกัปตันเป็นสายหมัด สามารถล้างใบกัปตันได้ทั้งหมด 1 turn นะ อันนี้ถือว่าช่วยทีมได้นะ สมมุติว่าคุณเจอใบกัปตันไปสัก 6 turn แล้วก็ตัวละครคุณนั้นล้างได้แค่ 5 turn ก็ผลลัพธ์นี้จาก 6 turn ก็เหลือแค่ 5 turn นะครับ ถือว่าช่วยทีมได้อยู่นะ แล้วก็ skill ของFinal Trap เอ้ย ลืมไป Super Card ก่อนนะครับ Super Card เงื่อนไขก็คือจะต้องมีเป็นกราฟ ทาชิงิ เฮลเมโป กัส คูจาคุ ฮิบาริ หรือ X สักหนึ่งตัวในทีมนะครับ หรือก็คือว่าเป็นพวกกลุ่มดาบของกราฟนั่นแหละ สักตัวหนึ่งนะ skill คือจะทำ damage 70 เท่าใส่ทั้งหมดแบบทะลุกรอบป้องกัน ล้างปิดไม้ตายของตัวเองให้ 10 turn ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถเป็นกัปตันก็ล้างปิดไม้ตายได้จากผลลัพธ์ของเจ้า Super Card แล้วก็ skill ของไม้ตายนะครับ ล้างของตัวเองก็10 turn นะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดรวมถึงมืดมน ให้กลายเป็นแก้วของ TND ได้เพิ่ม turn ของ buff heal เลือดตอนจบ turn ให้ 1 turn แล้วก็เปลี่ยนสายของตัวละครสายที่ 2 ถ้าหากเป็นสายปืน จะเปลี่ยนให้กลายเป็นสายหมัดให้ 2 turn นะครับ สายหมัดกลายเป็นซุปเปอร์หมัดนะครับ ก็จะหากคุณเล่นมามีสายปืนอยู่ที่เป็นสายที่ 2 ก็สามารถเปลี่ยนค้าสายปืนให้กลายเป็นสายหมัดได้ 2 turn นะ skill ของ Final Tab ก็คือจะต้องมีเป็นลูฟี่ เฮลเมโป ทาชิงิ กราฟ เอ็ก กัส คูจาคุ ฮิบาริ สักตัวหนึ่งในไอ้ นี่มัน support กดผิดไอ้นี่มัน support นะครับ ให้กับพวกนี้นะ support ก็คือจะ ออกมาเมื่อเจอโซ่นะครับ จะออกมาล้างโซ่ให้ 2 turn เพิ่มความแรงของ buff เอฟเฟกต์แก้วให้ 0.2 เท่า ถือว่ามีประโยชน์นะเนี่ย ล้างโซ่ 2 turn เนี่ยแถม sup ให้กับลูฟี่ได้ด้วย เพราะลูฟี่เนี่ยมันมีหลายร่างไง นิกง นิกะ เกียร์ 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีหลายร่างมาก เพราะงั้นผมเชื่อว่าโคบิคุงนั้น support นี้ได้ใช้งานแน่นอน ล้างโซ่ 2 turn เนี่ยแจ่มมากเลยนะ ส่วนไอ้เจ้า Final Tab กดผิดซะงั้นเมื่อกี้นี้ <laughs> Final Tab นะครับ เวล 1 2 3 4 5 1 2 3 4 นั้นเงื่อนไขจะต้องมี 2 ตัว ส่วน 5 มีแค่ตัวเดียว 2 ตัวหรือตัวเดียวนั้นก็คือจะต้องมีเป็นลูฟี่ กราฟ ทาชิงิ เฮเมโป กัส คูจาคุ ฮิบาริ เอ็ก สัก 2 หรือ 1 ตัว เวล 1-4 ต้องมี 2 เวล 5 มีตัวเดียวพอนะครับ ส่วนเวล 1 2 3 นั้นไม่มีลดเกราะ เวล 4 เวล 5 มีลดเกราะสีรุ้งนะครับ เวล 5 คือจะสามารถลดเกราะสีรุ้งลงได้ 50% 1 ครั้ง แล้วก็เพิ่มของ ค่า chain ของ Final Tab คูณไป 2 เท่านะครับ เงื่อนไขของ Final Tab ใช้งานไม่ยากหรอก ไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ เงื่อนไขไม่มีคุซันเว้ยเฮ้ย super card ก็ไม่มีคุซัน แต่ 5 ดาวใหม่ได้มีคุซันซะงั้น <laughs> เว้ย เงื่อนไขของเขาไม่มีคุซันเลยนะ โดยรวมของ skill ในการลงด่านถือว่าดูมีประโยชน์นะ น่าจะได้ใช้งานอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ ผมมองงั้นนะ เพราะตัวของ Treasure Map เนี่ยปกตินะครับ มันได้ใช้งานอยู่เกือบทุกเดือนอยู่แล้ว วนๆไปนะครับ เพราะงั้นโคบี้คุงถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะในการเปิดหาเก็บไว้เนี่ย skill มันดูดีมากเลยนะ ล้าง buff ได้เยอะ turn มีการ buff damage ที่แรงหรือจะเป็น support ก็ได้ support ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะโคบี้คุงใหม่ครับ ดูแจ่มดีนะ ผมชอบแฮะ skill มันดูมีประโยชน์ดีอะ ส่วนในโหมดของ PVP ทีมสี เหลืองอีกแล้ว <laughs> แต่เป็นเหลืองแล้วก็หมัดนะครับ ก็จะมีการเพิ่มของสายหมัดนะครับ หมัดไม้ตายไวขึ้น เพิ่มโจมตี สีเหลืองเพิ่มเลือดเพิ่มค่าคลิ หมัดเหลืองนะครับ โดยรวม ไม้ตายคือทำ damage 5,000 ใส่ระยะกว้างสายหมัด buff โจมตี 20 วิ ลด เวลามาตรทั้งหมดนะครับลงไป 10% แล้วก็ทีมเรา 1 ตัวที่มีไม้ตายเต็ม max นะครับจะสามารถเร่งขึ้นมาได้ อันนี้ก็คล้ายๆกับไอ้เจ้าโคบี้ฉลองแต่โคบี้ฉลองนั้นมันจะเป็นการเร่งแบบประมาณ 3 ตัวมั้งแต่โคบี้ของ Treasure Map สามารถเร่งได้แค่ 1 ตัว และตัวนั้นจะต้องมีไม้ตายเต็ม max ก็ถือว่าโอเคนะเอาไว้พลิกโอกาสได้ สมมุติว่าคุณเล่นกับนิกะก็ได้ นิกะไม้ตายเต็ม max แล้วแต่นิกะยังไม่ถึงรอบที่จะขึ้นมาโคบี้ ออกก่อนโคบี้ก็เร่งเอานิกะตัวนั้นที่อยู่อันดับล่างๆเนี่ยขึ้นมาแถวบนเลย เพื่อจะได้เปิด skill ก่อนนะครับถือว่าทำให้เรานั้นสามารถพลิกเกมได้อยู่นะเป็นตัวละครที่เอาไปป่วนทีมได้ ดูดีอยู่นะในการเร่งของตัวละครที่มี skill เต็ม max 1ตัวนะครับ ส่วนของ GP ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นทีมแบบว่า หมัดแล้วก็ เหลืองนะครับหมัดเหลืองเหรอกราฟมันเป็นอะไรนะ กราฟนี่ก็หมัดเหลืองใช่ไหม ใช่กราฟก็เป็นหมัดเหลืองนะครับ เป็นเหลืองแหละกราฟคือเหลืองนะ เอาไปเล่นคู่กับกราฟนะครับในโหมดของ PP น่าจะฉ่ำอยู่นะ โดยรวมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดูมีประโยชน์ดีนะครับน่าเก็บสะสมเอาไว้ใช้งานดีนะ ผมเชื่อว่าได้ใช้งานแน่ๆตัวนี้ฟันธงเลย ไม่ ได้หมายความว่าเดือนนี้นะผมว่าเดือนต่อๆไปอ่ะเดือนนี้คือมันอวยอยู่แล้วแต่ต่อๆไปอ่ะนะผมคิดว่าหลังจากนี้ไป 3-4 เดือน 5 เดือนเนี่ยก็ยังได้ใช้งานอยู่นะครับมันดูมีประโยชน์ดีนะ ต่อไปคือเป็นกราฟนะครับกราฟ 5 ดาวของ Treasure Map นะครับเป็นกราฟร่างหนุ่มนะ skill ก็คือ ลด cooldown skill ทั้งหมดให้1 turn ทำ damage 80 เท่าที่เป็นสีแดงใส่ 1 ตัวการกดไม้ตายครั้งแรกนะครับก็จะมีการล้างของเกราะสีรุ้งลดโจมตีให้4 turn buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ให้ 2.5 เท่าถึง 20 เท่าให้ 1 turn ถ้าหากกด skill ซ้ำอีก 1 ครั้งนะครับก็จะมีการล้างของเกราะสีรุ้ง ลดโจมตีเพิ่มขึ้นกลายเป็น 6 turn ว้าว เพราะงั้นถ้าหาก เราสามารถเล่น combo ให้ skill เขาออกมาได้ 2 ครั้งนะ สามารถล้างของเกราะรุ้งลดโจมตีรวมกันได้ถึง 10 turn นะครับถ้าหากคุณทำได้นะ แล้วก็จะมีการ buff เพิ่มค่า chain ให้ 1.5 เท่า 1 turn ถ้าหากนะครับมีการ buff heal เลือดตอนจบ turn ตามรูปเลยเขียวๆเนี่ยเนื้อเนี่ย3 turn ขึ้นไปนะ ก็จะมีการลด cooldown ของ skill ตัวเองลงได้ 8 turn นะครับผลลัพธ์นี้การลด cooldown นี้ แสดงแค่ 1 ครั้งนะ เพราะงั้น skill ของกราฟมีอยู่ที่ 12 turn ใช่ไหม ลดลงไป 8 เพราะงั้นก็ต้องหาตัวละครอื่นๆเนี่ยมาช่วยลดอีก ประมาณอีก 4 turn นะครับ ถึงสามารถกด skill ได้ซ้ำ2ครั้งนะ ส่วน support ของกราฟก็คือให้กับไอ้เจ้า คุซัน skill คือจะออกมาเมื่อกด skill ไม่ตายล้างลดโจมตี 1 turn ลด cooldown skill ของที่ support อยู่ให้ 1 turn นะครับ ส่วนของในโหมด PVP ไม่มีอะไรนะครับ เป็นกราฟร่างหนุ่มนะ ต่อไปคือเป็นคุซันนะครับร่างหนุ่มนะครับจริงๆคุซันมันก็ไม่ได้แก่ตอนเนี้ย <laughs> คุซันนะครับ skill ก็คือลด cooldown skill ของตัวเองลงทั้งหมดลงไป 1 turn ทำ damage สีฟ้า 70 เท่าใส่ 1 ตัว ใช้ skill ครั้งแรกล้างของเกราะสีฟ้าแบบใบกัปตัน <laughs> ทุย ใบกัปตันลง 4 turn แล้วก็จะมีการ buff มือแดงใส่ทั้งหมดให้ 1.4 1.75 เท่าให้ 1 turn นะครับ ขออภัยครับลิ้นพันกันนะครับ เอาคือว่าล้าง 4 buff มือแดงไป 1.75 เท่าให้ 1 turn นะครับ แล้วก็ถ้านะครับกด skill ไม่ตายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีการล้างของเกราะสีฟ้าใบกัปตัน เพิ่มขึ้นกลายเป็น 6 turn นะครับ แล้วก็จะมีการนะครับเพิ่มความแรงของแก้ว เป็นไงใช้ เพิ่มความแรงของแก้ว TND แก้วเนื้อนะครับ กลายเป็น 2.5 เท่าให้คุณได้อีก 1 turn นะ แล้วก็จะหานะครับมีการ buff heal เลือดตอนจบ turn 3 turn ขึ้นไปอยู่แล้ว ก็จะมีการลด cooldown ของ skill ของตัวเองลงไปให้ 8 turn นะครับ ผลนี้แสดงแค่ 1 ครั้งนะ ก็คล้ายกับไอ้เจ้ากราฟเนาะก็คือว่าถ้าหากกด skill ได้ 2 ครั้งแล้ว ก็สามารถล้างได้รวมกันถึง 10 turn เลยนะ support ให้กับกราฟนะครับ จะออกมาเมื่อกด skill ไม่ตายออกมาล้างใบกัปตันให้ 1 turn ลดเวลาของ skill ของตัวละคร support อยู่ให้ 1 turn นะครับ ของ PVP ไม่มีนะ ก็ 5 ดาวใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ skill ดูดีนะครับ แต่การเล่นให้ได้แบบว่า 100% นั้นก็ต้องเอาไป combo กับพวกโคบี้คุงอะไรอย่างงี้เนาะเพราะมันต้องมี buff heal เลือดตอนจบ turn เนี่ย3 turn ขึ้นไปนะ ถึงจะมีการพวกลด cooldown ของตัวเองลงไปนะครับ ประมาณนี้ครับ 5 ดาวใหม่ 6 ดาวใหม่นะครับของ Treasure Map เดือนนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าเปิดนะ โคบี้เนี่ยโคตรน่าเปิดนะครับ ยังไงข่าวสารทางการพรุ่งนี้นะว่าดูกันว่าหลังตู้มีอะไรนะครับ วันนี้แปลสกิลประมาณนี้ครับ กดไลค์กดแชร์ตามหัวใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ